ที่บริเวณด้านหน้ากองบังคับการกรมทหารราบที่ 13 พันเอกจักรพงศ์โพนาแค ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารราบที่ 13 ได้นำกำลังพลและครอบครัวของกรมทหารราบที่ 13 และหน่วยรอง กรมทหารราบที่ 13 ร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ครบรอบ 45 พรรษา 3 มิถุนายน 2566 เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์มีต่อพสกนิกรชาวไทย และในวันเดียวกันนี้ค่ะได้ร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในพื้นที่ค่ายประจักษ์ศิลปาคม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่า รักษาระบบนิเวศ สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ให้มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นการช่วยเพิ่มพูนทรัพยากรป่าไม้ ปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ให้กำลังพลของหน่วย ลดปัญหาโลกร้อน และเป็นการช่วยเพิ่มพื้นที่ป่าสีเขียว เพื่อให้ได้ใช้ประโยชน์จากป่าในอนาคตต่อไปค่ะ
ก่อนครับวิดีโอนะครับ